สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้จะมาแจ้งคิวงานต่อไป น้องนันอนันต์ ไมค์ทองคำ แฟนคลับสำคัญมากสำหรับนักร้องพยายามไปให้ได้ในทุกๆงาน อย่าหายไปทีละคนทีละกลุ่ม ใจหายรวมทั้งเตือนตัวเองด้วยระวังไม่ให้ไม่ไปบ่อยๆ จนกลายเป็นความชินชา อนาคตนักร้องจะร้องเพลงให้ใครฟัง รอชม รอเชียร์ รอเป็นกำลังใจให้น้องนันกันนะคะ ในวันที่ 15 กันยายน 2568 พบกับน้องนันอนันต์ ชมฟรี ในงาน ชม ชิม ช็อป ของดี ศูนย์จำหน่ายสินค้าการเกษตร ชุมชน สินค้าชุมชน กว่า 56 แห่งทั่วประเทศ จากกรมการค้าภายใน งานมหกรรมการค้าภายใน ณ เซ็นทรัลปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานคร ขึ้นโชว์เวลา 18 นาฬิกา การแต่งกาย FC ใส่เสื้อบ้านสีสันตะวันออก ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากดารินดานะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับการชมน้องนันอนันต์กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับทุกๆท่าน เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ